สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะทำ หวานมันสำปะหลังนะคะ เราขูดมันสำปะหลังเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเอาไปนึ่งนะคะ นึ่งสุกก็จะเป็นเส้นๆนะคะ มันสำปะหลังนี้นะคะ ขูดเสร็จแล้วก็ จะประมาณนี้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวทำน้ำกะทิก่อนนะคะ น้ำเปล่า1 ลิตรนะคะ แล้วก็ น้ำตาล นะคะ ความหวานแล้วแต่ตามชอบเลยนะคะ เกลือด้วยนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำตาลละลาย พอเดือดน้ำตาลละลายหมดแล้วเราก็ใส่กะทิลงไปนะคะ ใช้กะทิกล่องครึ่งโลนะคะ หอมขึ้นมาเลย ก็ต้มไว้ สักพักนะคะ คนไม่ให้กะทิเดือดนะคะ พอร้อนๆก็ ยกออกนะคะไม่ให้กะทิแตกมันนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวยก ออกเก็บไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็มานึ่งมันเส้นที่ขูดไว้ต่อนะคะ นึ่งให้สุกนะคะ ปิดฝาไว้นะคะ มาดูนะคะ สุกแล้วนะคะ สุกใสแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะยกออกนะคะ ไป เทใส่น้ำกะทิที่เราทำไว้นะคะ เทใส่น้ำกะทิที่เราทำไว้นะคะ นี่นะคะ มันสำปะหลังนะคะทำของหวานมันสำปะหลัง ขูดเป็นเส้นๆแล้วก็เอาไปนึ่งให้สุกนะคะแล้วก็ทำน้ำกะทิไว้แบบนี้นะคะ น่าทานมากเลยนะคะ แล้วก็ใส่ กะทิข้างบนอีกนะคะ เพิ่มความหอมนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน หอมมากเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ปิดไฟยกลงเลยนะคะ